สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่องเราทำคุณดู
คุณ ดู
วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันคะพี่แคท
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงใส่ไข่เค็ม
signature เราไข่เค็มไข่เค็ม
ไข่เค็ม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าวันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลากัน
วัตถุดิบมีมะม่วง แล้วก็มะเขือเทศ ไข่เค็ม ถั่วฝักยาว พริก ถั่วลิสงกุ้งแห้ง อันนี้ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลผงชูรส เนาะแล้วก็จะมีกระเทียมแล้วก็มะนาว เดี๋ยวนี้เรามาเริ่มทำกันเลย
โอเคค่ะมาเลย
แอมเริ่ม
เอาเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยไหม
เอาแซ่บเลย
เอาแซ่บเลยนะ
มีคนรอชิมอยู่
เยอะมาก
รอทานเยอะโอ้ย
เรามีแต่ส้มตำอะไรนะโจ๊ะโจ๊ะ
ได้
อันนี้ก็จะเป็น
กินแล้วก็ดกแน่นอน
ตำมะม่วงโจ๊ะโจ๊ะ อ่ะต่อไปเราก็เริ่ม มาใส่วัตถุดิบ
ถั่วฝักยาวใส่ลงไปโรยหน่อยโรยหน่อย ไป น้ำตาล
น้ำตาล ที่เราขาดไม่ได้เลย อ่ะ ชิมไหมคะชิมไหม ชิมไหม
ชิมไหมคะท่านผู้ชม
ให้ป้าแคทชิมก็ได้
ชิมไหม
อ่ะ ให้ป้าเดี๋ยวให้
พี่เขาชิมแบบอย่างนี้เหรอ แซ่บละแซ่บ จี๊ดจ๊าดมาก
เราก็จะมาใส่นี่เลย ไม่ได้ไม่ได้ตัว
โรยนิดนึงก่อนในครกเดี๋ยวเราไปลง
นิดนึงใช่
ข้างนอกอีกที
ใช่อันนี้เราเอามาแบบเหมือนแบบคลุก
ใช่เมนูนี้ก็ทำกินง่ายๆเนาะที่บ้านทำได้เวลาว่าง
ใช่ค่ะ ตำ คือวัตถุดิบจริงๆแล้วเหมือนส้มตำเหมือนตำแบบอื่นนี้เลย เสร็จแล้ว เรามา นี่จ้า ทีนี้เราก็จัดเรียงไข่
เรียงไข่เค็มกันเนาะ สวยยังหน้าตาสวยยัง
ทีนี้ เราก็ เสร็จเป็นอันว่าเสร็จตามง่ายๆมากเลยเมนูนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เมนู ตำมะม่วงไข่เค็ม
ตักมะม่วง
ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเรียกผู้ชิมมา
ผู้ชิมหน่อย ผู้ชิมยืนรอ
แข
เชิญ
นะคะ
กรับเชิญค่ะ
ตุ๊กปัดค่ะ
ผู้ป่าที่
ค่ะแขกรับเชิญค่ะ
ชิมช่วยชิมหน่อยค่ะอันนี้ผ่านการพัฒนาแล้วคุณ
ปัด ชิมเลยค่ะ
นี่ค่ะ
คำเดียวนะชิมเลย
โอ้โหมีแต่พริก
หิว
วี เป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ พวกเราก็วันนี้พวกเราก็ทำคลิปง่ายๆสั้นๆให้กับ
ใช่
ผู้ชมนะคะเพราะว่าเรางดออกสถานที่เพราะวันนี้บางแสนรถติดมากๆเลยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะอย่าลืม
ติดมาก
ฝาก
กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้กับรายการเราทำคุณดู
คุณดู วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ